ทั่วเมืองตรังครับ นี่เป็นบรรยากาศในเช้าของวันแม่นะครับ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ที่นี่ทับเที่ยงจังหวัดตรัง หลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นกลางตัวเมืองจังหวัดของเราครับ ข้างหน้านี้จะเป็น แยกธรรมลินนะครับ ซึ่งเมื่อคืนตอนตีสามเนี่ย ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ห้างรีมาร์ทนะครับ ก็รถก็ยังคลาคลั่งอยู่นะครับ บรรยากาศเมืองตรังตอนนี้ ถ้าดูจากบรรยากาศแล้วก็ยังคงอยู่ในสภาพปกติ แต่ถ้ามองไกลๆนู่นครับ ก็จะมีกลุ่มควันที่เกิดจากเพลิงไหม้เมื่อคืนนี้ยังคงหลงเหลืออยู่ เดี๋ยวเราจะลองเลี้ยวเข้าไปดูนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสเราก็จะเลี้ยวเข้าไปเข้าไปให้เห็นภาพกัน อ๋อ ข้างหน้าเนี่ยตำรวจกั้นทางอยู่ครับ ไม่ไม่ให้เลี้ยวเข้าไปนะครับ เอ่อมองไกลๆตอนที่ผ่านแยกจังหวัดตรังมาเนี่ย ก็จะเห็นว่ารถดับเพลิงยังคงฉีดน้ำ เอ่อดับกลุ่มควันที่ยังคงคงคลาคลั่งอยู่ใน ตัวตึกของห้างรีมาร์ทอยู่นะครับ ถนนช่วงหน้าสถานีรถไฟก็จะถูกปิดนะครับ มีตำรวจสองนายด้วยกันที่มาคอยอำนวยการ สภาพจราจรในเมืองตรังอยู่ตอนนี้ครับ ถ้ามองไปไกลๆอีกนิดนึงก็จะเห็นสายฉีดน้ำที่ต่อเข้ากับหัวดับเพลิงนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นรถดับเพลิงที่พยายามฉีดน้ำดับไฟอยู่นะครับ ห้างรีมาร์ทเนี่ยถือว่าเป็นห้างเก่าแก่นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะคนตรังจะรู้จักห้างนี้ ในฐานะชื่อว่าห้างไดมอนด์นะครับ ซึ่งก่อตั้งมาเกือบสภาพห้างรีมาร์ทนะครับ โอ้ไหม้หนักมากนะครับ เกือบทั้งตัวห้างเนี่ยควันคลุกคลุ้งไปหมดเลยครับ ตรงนี้จะเป็น คนตรังเรียกว่าหน้าเฉลิมตรังนะครับ ก็จะมีควันไฟอยู่นะครับ ซึ่งในในซอยหน้าเฉลิมตรังนี้ก็สามารถเชื่อมเข้าไปในห้างรีมาร์ทได้ ดูด้านขวาครับ กล้องแพนไปด้านขวา กลุ่มควันยังเยอะอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดที่เกิดเหตุระเบิดเมื่อวานนี้นะครับ แล้วจะมารายงานให้ทราบอีกครั้งครับ ที่วงเวียนน้ำพุนะครับ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดตรังครับ เราจะพยายามเลี้ยวเข้าไปณจุดเกิดเหตุเมื่อวานนะครับ แต่ว่าก็โดนกั้นครับ และมีตำรวจ คอยตรวจตราอยู่ ตรงนี้จะเป็นถนนที่เป็นตลาดเซ็นเตอร์พอยต์นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เกิดเหตุระเบิดขึ้นและมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บจำนวนมากนะครับ บรรยากาศเมืองตรังยังคงสงบ สุขและก็เป็นเมืองแห่งความสุขเหมือนเช่นเดิมนะครับ แม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ทั่วภาคใต้ยังมีเหตุการณ์ที่ยังไม่สงบอยู่นะครับ แต่ว่าสถานการณ์ที่เมืองตรังวันนี้ยังคงเงียบ ปกตินะครับ และรอคอยให้นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเมืองตรัง เมืองแห่งยุทธยุทธจักรแห่งความอร่อยนะครับ รายงานจากเมืองตรังครับ ทีวีแดนใต้ เมธาวีแก้วสนิทถ่าย กรกฎจำเนียรรายงานครับ